คุณผู้ชมคะ The People Show นะคะ ต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนที่เราคุยกันถึงเรื่องภัยคุกคามทางสุขภาพอย่างโรคข้อเข่าเสื่อม ที่กระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน จะลุกก็โอย จะนั่งก็โอย ไม่ใช่แค่คนสูงอายุเท่านั้นนะคะ แต่ในปัจจุบันคนหนุ่มคนสาวเองก็มีความเสี่ยงต่อโรคนี้ ด้วยพฤติกรรมการใช้ชีวิตต่างๆ นานา แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ อีกมากมายค่ะ อย่างไรก็ตามด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัยนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องขึ้นเขียงไปผ่าตัดอีกต่อไปค่ะ มีการบูรณาการการรักษาด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ต่างๆ มากมายนะคะ ที่ทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยดีขึ้น รวมถึงเรื่องของการป้องกันด้วย ป้องกันไว้ดีกว่ามาแก้ดีกว่ามารักษาแน่นอนค่ะ
สำหรับในรายละเอียดนะครับเดี๋ยวจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญที่คุ้นหน้าคุ้นตาเราเป็นอย่างดีนะครับท่านอาจารย์ดรนายแพทย์ชนินทร์ลีวานันท์นะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูและชะลอวัยนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับน้องแจ็คน้องแตงกวาครับ
ครับ โอ้ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนต้องบอกว่าหลายคนบอกว่าเจอปัญหาคล้ายๆกันก็คือเอ๊ะไม่มั่นใจว่าข้อเข่าเสื่อมแล้วมันจะเป็นยังไงวิธีการรักษากังวลว่าจะต้องผ่าตัดแต่จริงๆคุณหมอว่าจริงๆมันมีวิธีการบูรณาการมาใช้ในการรักษาคำว่าบูรณาการมาใช้ในการรักษาเนี่ยให้คุณหมอเล่าให้ฟังขยายความนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ ขยายความนิดนึงนะครับ คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ยินคำนี้นะครับ เป็นคำเรียกว่าคำใหม่ก็ได้ เรียกว่าการแพทย์ integrative medicine หรือการแพทย์บูรณาการ
ครับ
ซึ่งมันเป็นความรวมความหมายรวมของการแพทย์ผสมผสานเอามารวมกันหลาย ๆ อย่าง
อืม
นะครับ
อืม
เริ่มต้นก็คือการแพทย์ทั่วไปก็เช่นการกินยา
ครับ
ฉีดยาแก้ปวดอะไรพวกนี้ครับ เป็นการแพทย์ทั่ว ๆไปที่มี
เหมือนแพทย์สมัยใหม่
มีขายเอ้มีใช้ตามโรงพยาบาล
ครับ
อืม
นะครับ แล้วก็มีการแพทย์แบบที่เรียกว่าการแพทย์ทางเลือก เช่นการฝังเข็ม การออกกำลังกายในน้ำอะไรพวกนี้ครับการใช้วิตามินเป็นอย่างเงี้ยครับเรียกว่า nutritional therapy เอามาผสมรวมรวมกัน
อืม ครับ อืม
คือแพทยศาสตร์ทุกอย่างที่ผมไปวิจัยวิเคราะห์มาแล้วเนี่ยเพราะว่าวิธีวิธีไหนที่ช่วยเรื่องเข่าเสื่อมได้เอามารวมกันให้หมดเลย
ครับ
อืม
เรียกว่าเป็นเป็นเหมือนแพ็กเกจตั้งแต่
บูรณาการการ
อ่า
บูรณาการ
รักษา
ครับ
การรักษาร่วมร่วมกันหมดเลยหลายอย่างพร้อม
ครับ
ๆ กันทำในทีเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
ครับเหมือนกับยกตัวอย่างเช่นเหมือนกับกินขนมจีนน้ำยาอย่างเงี้ยครับก็จะมีเนื้อขนมจีนใช่ไหมครับมีน้ำยา
ครับ ครับมีน้ำยามีผักด้วยอ่า
มีผักมีผักบางทีมีไข่ต้มด้วย
ครับ
อ่า
กินชุดนี้ทั้งชุดอร่อย
ค่ะ
อ่า
ถ้าเกิดแยกให้น้องแจ็คกินไข่ต้มอย่างเดียว
โอ้ติดคอฮะ
ให้น้องแตงกวากินผักอย่างเดียวอีกทีน้องแจ็คกินค่อยกินเส้นตามไปนะน้องแตงกวากินกินน้ำแกงตามไปนะ
<laughs> ครับ โอ้
ไม่อร่อยเลย
อืม
ค่ะ
ต้องมารวมทุกอย่างอร่อย
ขาดอรรถรส อ่า
เป็นบอลแบบนี้ครับบูรณาการรวมกันหมดเลย
ครับ และสิ่งที่คุณหมอเอามาบูรณาการในการรักษาเกี่ยวกับเรื่องของเข่าเนี่ยมีอะไรบ้างฮะ
ครับ อันที่หนึ่งเนี่ยเรียกว่าเซลล์บำบัดนะครับ
โอ้ที่มัน ครับ
อืม
ซึ่งวิธีการนี้นิยมใช้ทางยุโรปตะวันออกหรือที่ที่เยอรมันเป็นต้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
สถาบันที่เขาใช้อยู่คือวิลล่าเมดิก้าสามารถบินไปดูได้เลยนะครับ
ครับ
ถ้าใครมีสตุ้งสตางค์อยากบินไปเที่ยว
ครับ
บินไปศึกษาเขาให้ดูได้เที่ยวได้ศึกษาได้
อืมอืม
หรืออยากจะบินไปรักษาที่นู่นเลยก็ได้
อืม
ซึ่งมีดาราหลายคนทำแบบนั้นอยู่
ครับ
ซึ่งเคยบางคนเคยคุ้นหน้าคุ้นตากัน
อืม
นะครับ
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยเรียกว่าการแพทย์ โดยใช้วิธีการการแพทย์แผนจีน
ครับ
โดยใช้การฝังเข็ม การฉีดวิตามินบนจุดฝังเข็ม
อืม
จีนจีนก็มีฉีดวิตามินมาตั้งนานแล้วนะครับเขาเรียก
อืม ครับ
ค่ะ
สุยเจินคือเข็มที่เขาแทนที่จะฝังเข็มทั่วทั่วไปเนี่ยเข็มนั้นเขาเติมวิตามินลงไปในเข็มนั้นแล้วเขาฉีดลงไปจุดนั้น
อ่
อ๋อ
จีนเรียกสุยเจินและทางเยอรมันเขาก็เรียกว่า
า
neural therapy
ค่ะ
ครับ
ซึ่งสามารถ search คำว่า neural therapy เนี่ยเจอเลยว่าแปลว่าอะไรนะครับ
อืม ถ้าใครสนใจก็สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมขยายกันได้
หาข้อมูลได้เลยครับ
อา
เพราะตัวอย่างที่พูดเป็นวิทยาศาสตร์หมด
ครับ
อ่า
หาข้อมูลเพิ่มเติมได้
อา
ค่ะ
แล้วก็การแพทย์แบบเหมือนการกีฬาเล็กๆน้อยๆบวกผสมกายภาพบำบัดเช่นการเดินในน้ำนะครับเดินในน้ำในน้ำเนี่ยมีประโยชน์คือมันเป็นตัวพยุงร่างกายนะครับ
อืม ค่ะ
ไม่ให้น้ำหนักสมมติน้ำหนักน้องแจ็ค
ครับ
หกสิบ
โอ้ยเยอะกว่านั้นเยอะครับคุณหมอ <laughs> ครับ
ลงในน้ำปุ๊บน้ำหนักจะหายไปเลยนะครับอาจจะหาย หกสิบ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วแต่ความลึกของน้ำ
ครับ
คือยิ่งเราลงลึกมากเนี่ยน้ำหนักจะหายไปเยอะเยอะมากนะครับ
เหมือนน้ำอะมาช่วยพยุงมวลของ
ค่ะ
ช่วยพยุงมวลร่างกาย
ร่างกายทำให้น้ำหนักของเราไม่ต้องกดทับไปที่บริเวณขาบริเวณ
อืม
ครับภาษาดำน้ำเขาเรียก
เข่า อ๋อ
buoyancy คือแรงพยุงลอยตัวนะครับ
อืม
อ๋อ
และขณะเดินในน้ำเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดง่ายๆเราเดินสระว่ายน้ำทั่วไปนะครับถ้าเราไปวิ่งแข่งเพื่อนเพื่อนวิ่งอยู่บนบกเราวิ่งอยู่ในน้ำเราไม่ทันเพราะมันมีแรง
โอ้ไม่ทันครับ มันหนืดๆ
มีแรงต้าน
ต้านมัน
อามีแรงต้าน
เยอะใช่
หนืดๆมีแรง
ใช่
ไหมคะ
ต้านแรงต้านเนี่ยมีประโยชน์เพราะว่าทำให้ร่างกายกล้ามเนื้อตรงบริเวณที่ข้างล่างเนี่ยแข็งแรงด้วย
อ๋
อื
นะครับ
ม
อค่ะ
และ
ครับ
และในน้ำเนี่ยมันมีความเป็นเขาเรียกว่า เป็นสุขสบายอะครับมันชุ่มชื้นมันเป็นความรู้สึกตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เรา
อืมอืม
ครับ
อยู่ในน้ำมาตลอด
ค่ะ
เพราะความรู้สึกสุขสบาย
อืม
relaxation เนี่ยเราก็อยากลงในน้ำบ่อยๆที่ที่คลินิกจะมีคุณป้าคนหนึ่งอายุตั้งแปดสิบกว่าแล้วชอบลงน้
ครับ อืม
อา
ำพอลงจบคอร์สขอซื้อคอร์สต่อไปค่ะอะไรเงี้ยครับชอบลงน้ำ
อ๋อ คือมีเป็นสระเลยที่คลินิก
มันเป็นสระเล็กๆเฉพาะบุคคล
เป็น
ค่ะ
เฉพาะบุคคลมีที่เดียวที่ที่เมืองไทย
อ๋อ ครับโอ้
ครับ
น่าสนใจมาก เขาเรียกว่าวิธีการนี้ว่าธาราบำบัด
อา
ธาราบำบัด
อืม
ซึ่งถ้าโรงพยาบาลใหญ่ๆก็จะเป็นสระรวมหลายคนเลยแ
ครับ
ค่ะ
ต่เนี้ยสระรวมเฉพาะคนเดียว
อ๋อ คนเดียว
อานี่ภาพ
คน
ต่อหนึ่ง
มาพอดีเลยค่ะ
เดียวเลย พอลงเสร็จ
จะเป็นลักษณะของการ
อ๋อแบบนี้
ปุ๊บ
เดินอยู่ในบ่อถูกไหมคะ
เราเทน้ำทิ้งคือเดนน้ำออก
เพื่อความสะอาดด้วยนะครับอืม
เพื่อความสะอาดไม่มีปะปนกับน้ำของใครนะครับ
ครับ
อืม
และคนไข้เนี่ยจะต้องไม่มีเรื่องของถุงบางคนไปผ่าตัดถุงหน้าท้องมาก็ลงไม่ได้
ค่ะ
นะครับ
อืม
คนที่อยากลงเนี่ยใครบ้างก็คือคนที่ออกกำลังกายในน้ำเช่นคนที่ต้องการลดความอ้วนในกรณีเดียวใช้มันในเรื่องของลดเรื่องเรื่องต้องการซ่อมเข่าโดยไม่ต้องผ่าตัด
ครับ
อืม
ครับ
ใส่โปรแกรมนี้เข้าไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีอยู่ที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยนะครับ
อ๋อ
อืม
คุณหมอคะ ฟังฟังดูคือเรื่องของการผ่าตัดเนี่ยมันหายไป ทั้งๆที่มันเป็นวิธีการรักษาแต่ดั้งแต่เดิมของเรื่องข้อเข่าเสื่อมนะคะ
ใช่ครับ
มันสามารถที่จะมาทดแทนได้จริงหรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมสำหรับการรักษาแบบบูรณาการทดแทนการผ่าตัดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมคะ
ที่ว่าทดแทนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่กับผู้ป่วยนะครับขึ้นอยู่ผู้ป่วยถ้าเกิดว่าผู้ป่วยไม่อยากผ่าตัดเนี่ย
อืม
concept เราง่ายๆครับถ้าอยากผ่าตัดให้รีบไปแล้วก็ยังไม่ได้ว่าไม่ผ่าตัดไม่ดีนะคุณก็ไปคุยกับหมอผ่าตัดดูว่าผ่าตัดแล้วข้อดีข้อเสียอย่างไร
อ่า ค่ะ
อืม
มีโอกาสติดเชื้อมีโอกาสอะไรอย่างไรมีโอกาสดมยาสลบแล้วฟื้นหรือไม่ฟื้นอย่างไรคุยกับคุณหมอผ่าตัดเลยก็ยังดีอยู่นะครับ
อืม ครับ
ถ้าไม่อยากผ่าตัดให้รีบมา
อืม
อืม
ไม่อยากผ่าก็รีบไปไม่อยากผ่าก็รีบมาคือต้องรีบทั้งทั้งคู่แหละครับต้องรีบรักษาพูดง่าย
อ่าแล้วแต่ว่าถึงสามแยกแล้วจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาอยากผ่าตัดเลี้ยวซ้ายไม่อยากผ่าตัด
อืม
ใช่ครับ
เลี้ยวขวาแต่ไปทาง
ครับ
ค่ะ
ไหนก็ได้ให้รีบไป
คุณหมอลองเปรียบเทียบให้ดูหน่อยได้ไหมคะมันต่างกันยังไง
ครับเป็นการรักษา คือการการไปผ่าตัดเข่าคือการเปลี่ยนเข่าใหม่เอาเข่าโลหะหรือเข่าเข่าที่เขาทำเป็นเรียก prosthesis นะครับเอามาใส่เป็นสังเคราะห์ขึ้นมามาใส่
ค่ะเป็นเป็นสังเคราะห์ใช่ไหมคะอ่า
อืม
เข่าใหม่ของเราก็เป็นเข่าใหม่มันจะเป็นเข่าใหม่ที่เกิดจากการสร้างเนื้อเยื่อข้อต่อของตัวเราเอง ก็มีสารกระตุ้นที่สมัยสมัยนี้มีคนเคยได้ยินบ่อยๆคือ
อืม
พี อาร์ พี คำว่าพี
ครับ
อาร์ พี เนี่ยคือสารกระตุ้นที่เอาจากเลือดตัวเองได้เป็นเกล็ดเลือดและฉีดเข้าไปในตำแหน่งตรงตรงตรงนั้น
อ่า ค่ะ
เชื่อไหมครับน้องแตงกวาร้านเสริมสวยบางแห่งไม่ใช่ร้านเสริมสวยคลินิกเสริมสวยบางแห่งก็เอา พี อาร์ พี เนี่ยมาฉีดหน้าคนไข้
อ๋อ
อืม
เพราะหลักการพวกนี้มันคือซ่อมเซลล์ที่เสื่อมไปแล้วให้ขึ้นมาใหม่
ค่ะเหมือนปั่นเกล็ดเลือดแล้วก็เอามาเติมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับปั่นเกล็ดเลือดแล้วเติมนะครับแต่ไม่เขาจริงๆเขาไม่ได้เติมเกล็ดเลือดสิ่งที่เติมคือ สาร growth factor ซึ่งเรามีสารสกัดชนิดใหม่ที่มีฤทธิ์เนี่ยคล้ายๆ
อ่า
พี อาร์ พี
ครับ
ค่ะ
เรียก พี อาร์ พี like substance เป็นสารประกอบโปรตีนที่คล้ายๆกัน
อืม
ก็สามารถเอาไปซ่อมตรงตำแหน่งที่เข่าได้นะครับ
อืมอันนี้คือเหมือนคล้ายๆกับการใช้วิตามิน
คล้าย
ที่มาช่วยช่วยในการฟื้นฟูสำหรับ
อารมณ์ประมาณนั้นครับคือเราฉีดตรงไปฉีดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถวัดทางวิทยาศาสตร์ได้ด้วยการเอ็กซเรย์ก่อนกับหลังว่า ข้อต่อเนี่ยจากที่ตีบแคบแล้วเนี่ยนะครับขยายขึ้นมา ไม่ใช่ข้อต่อขยายขึ้นมาอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ผู้ป่วยเองก็เดินได้ดีขึ้น
อืม
ก๊อบแก๊บก็น้อยลงนะครับและใช้เวลาพักฟื้นไหมไม่ต้องพักฟื้น
อ
ฉีดเสร็จปุ๊บกลับืบ้านได้เลย
ม
เพียงแต่เรานัดมากระตุ้นมาออกกำลังกายเป็นระยะระยะสักอาทิตย์ละครั้ง
อืม
ค่ะ
หรืออาทิตย์ละสามครั้งแล้วแต่ความสะดวกของผู้ป่วยคือทุกอย่างยึดผู้ป่วยเป็นหลัก
ค่ะ
อืม
ยึดผู้ป่วยเป็นหลัก
อยู่ที่ตัวผู้ป่วยเองว่าผู้ป่วยชอบชอบแบบแบบการรักษาแบบไหนถูกไหมฮะทั้งเรื่องของทาราบำบัดทั้งเรื่องของวิตามินทั้งเรื่องของหรือใครอยากไปผ่าตัดก็ผ่าตัดก็ได้
ผู้ป่วยเองสะดวกไหม ครับ ไปผ่าได้เลยแล้วแต่ผู้ป่วยเลือกเลยครับ
ทั้งหมดแล้วแต่ผู้ป่วย อ่าเอา
คือเรายึดผู้ป่วยเป็นหลัก
อ่าเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณหมอบอกว่ามีอะไรเนี่ยขึ้นอยู่กับผู้ป่วยแล้วแต่ว่าผู้ป่วยจะชอบแบบไหนเดี๋ยวช่วงหน้าวันนี้เรามีผู้ป่วยจริงๆด้วยที่เรียกว่าได้รับการทดลองการรักษาแบบที่คุณหมอได้เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะฮะเดี๋ยวจะมาเล่าถ่ายทอดประสบการณ์ให้ฟังหน่อยฮะว่าตั้งแต่เข้ารับการรักษาแล้วเป็นยังไงกันบ้างเรื่องของข้อเข่าพอรับการรักษาแล้วมันดีขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับมีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวมาคุยกันเต็มๆอีกช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวครับ
ครับ ครับ ครับผม
สักครู่ค่ะ
ครับ
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ The People Show นี้นะคะ วันนี้เรายังคงต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วคุยกันเรื่องของข้อเข่าเสื่อมและทางเลือกในการรักษาซึ่งปัจจุบันมีเทคโนโลยีทางการแพทย์ มีการบูรณาการการรักษาแบบที่ไม่ต้องพึ่งพาการผ่าตัดค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเทคนิคที่เราเรียกว่าทาราบำบัดนะคะในช่วงนี้ขอต้อนรับผู้มีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับการใช้วิธีการรักษาด้วยทาราบำบัดคุณปัญจลักษณ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่ปอแล้วกันนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ปอสวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวพี่ปอเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าอ่าตอนที่พี่ปอก่อนจะเข้าไปรับการรักษาเนี่ยอาการของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ แรกๆเลยตื่นเช้าเนี่ยเริ่มจะมีอาการก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก
ครับ
อืม
ตอนแรกดีใจนะคะว่าทำไมเอ๊ะเราทำไมเราก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กได้ปรากฏว่าพอพอเริ่มศึกษาเริ่มดูแล้วว่าไม่ใช่ละเริ่มอันตรายละเราก็จะเที่ยวไม่ได้ละทีนี้ก็เลย
อืม อ๋อ
เออเราต้องดูแลตัวเองแล้วอะค่ะก็เลยเริ่มศึกษาเรียนรู้แล้วก็
ครับ
research หาที่ที่เหมาะสมกับเราค่ะ
ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กคือตอนแรกเหมือนเราหักนิ้วแบบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะมันกระดูกและข้ออย่างเดียวเลยว่าเออ
อืม
แล้วก็เริ่ม
อืม
เดินขึ้นที่สูงเยอะๆไม่ได้ขึ้นชั้นสี่อย่างเงี้ยไม่ได้แล้วค่ะ
ค่ะ
ครับ
อาการเป็นยังไงคะ
ค่ะ
คือมันจะเสียวๆบริเวณหัวเข่าข้อเข่า
ไม่ถึงขั้นนั้นค่ะเพียงแต่รู้สึกเหนื่อยง่ายแล้วก็มันมันเหมือนล้าค่ะมันเหมือนเออเดินมากไม่ได้
อา ค่ะ
ครับ
แล้วก็พฤติกรรมส่วนตัวพี่จะเป็นคนชอบนั่งพับเพียบเวลานั่งกับพื้นอย่างเงี้ยค่ะพอนั่ง
อา
อืม
เก้าอี้ทำงานก็จะนั่งไขว่ห้าง
ค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นพอคุยกับคุณหมอแล้วเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเลยค่ะ
โอ้ยผมก็เป็นครับแบบเวลานั่งปุ๊บพาดขาขึ้นมานิดนึงแล้วมันรู้สึกรู้สึกยืด
อืม
ค่ะค่ะใช่ค่ะแล้วเวลาเดินนี่เดินเดินสอง
ยืดสบายๆอ๋อแต่จริงๆอาการอย่างนี้อันตราย
step วิ่งสอง step อย่างเงี้ยเราเราเราสนุก
ค่ะ หมายถึงก้าวบันไดทีละสอง
อืม
มากปรากฏ
ขั้น
ครับ
ว่าพฤติกรรมผิดหมดเลยค่ะทีนี้ก็เริ่ม
ค่ะ
อืม
เริ่มหันมาดูแลตัวเองแล้วว่าเออเราไม่อยากจะ เอ่อแก้ไขคือเราอยากจะป้องกันมากกว่าการแก้ไขเพราะแก่
ครับ
อา
อืม
มาแล้วมันน่าจะค่าใช้จ่ายสูงขึ้น
ครับ
การการดูแลรักษาเราจะยากขึ้น
ค่ะ
อืม
ความไม่ happy มันจะมีมากขึ้นนะคะก็เลยเอาละเริ่มดูแลตัวเองก่อนละคนอื่นเราไม่สนใจละเริ่ม
อืม
อืม
ค่ะ
หันมาดูแลตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วเราก็ไปพบคุณหมอใช่ไหมคะ ไปขอคำแนะนำ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกนี่คือเรารู้หรือยังว่าเราเป็นข้อเข่าเสื่อมที่เราไปพบคุณหมอ
ก็ยังไม่ชัดเจนค่ะรู้สึกรู้สึกว่าเราเริ่มเป็นละแต่เพียงแต่ว่าต้องได้รับการปรึกษาจากคุณหมอค่ะ
อา ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณหมอแนะนำยังไงบ้างคะตอนแรก
ก็ต้องต้องต้องเริ่มให้วิตามินเริ่มดูแลตัวเองอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่า
อืม
ครับ
จะเป็นเหมือนที่คุณหมอบอก เอ่อการบูรณาการ
อืม
อย่างเงี้ยเราใช้ทาราบำบัด
ครับ
การให้วิตามินแล้วก็การฝังเข็ม
ครับ คุณหมอฮะเล่าให้ฟังหน่อยฮะตอนที่พี่ปอเข้ามารับคำปรึกษาเนี่ยคุณหมอให้
ค่ะ
ครับ
คำแนะนำยังไงบ้าง แล้วก็ทำไมเราถึงเลือกแต่ละวิธีในการที่จะเข้ามารักษาพี่ปอ
คือผมจะเล่าโปรแกรมทั้งหมดให้คนไข้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้นะทำแล้วเนี่ยผลลัพธ์คือแบบนี้นะ มีพิสูจน์ให้เห็นทางวิทยาศาสตร์เอ็กซเรย์ก่อนหลังของพี่ปอเป็นแบบนี้นะ คือเอาของคนเก่าๆที่เคยทำและได้ผลดีเนี่ย
อืม ครับ
ค่ะ
มาให้ดู โดยโดยสถิติผมเก็บไว้เนี่ยคนไข้จะดีขึ้นประมาณ แปดสิบสี่จุดหก ถึง เก้าสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
หมายความว่าทำมาทำร้อยคนดีขึ้น แปดสิบเก้าสิบ คนพูดง่ายๆให้ชาวบ้านเข้าใจหรือมาทำสิบคนดีขึ้น
ครับ
แปดเก้า คนให้เข้าใจ
ครับ
แน่นอนครับมันมีอยู่ประมาณสัก เจ็ดถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ดีขึ้น ขึ้นขึ้นกับหลายเหตุหลายปัจจัยขึ้นจากตัวผู้ป่วยเองด้วย ขึ้นอยู่วินัยการดูแลตัวเองด้วย
อืม
ขึ้นอยู่การตอบสนองการรักษาด้วย
ครับ
ครับมันพริกหนึ่งเม็ดเนี่ยคนกินเผ็ดไม่เท่ากัน
อืม อ๋อ บางคนก็บอกเผ็ด บางคนก็บอกไม่เผ็ด
ใช่ครับก็เรียกการตอบสนองต่อการรักษาซึ่งแต่ละคนไม่เท่ากัน
เออ
ซึ่ง
อืม
อืม
เราอธิบายให้คนไข้ฟังทุกอย่างจนหมด เมื่อเขาตัดสินใจแล้วเราก็เริ่มการรักษาเลย อาจจะเริ่มการใช้เซลล์บำบัดก่อน แล้วก็สลับมากระตุ้นโดยการฝังเข็มฟื้นฟู
ค่ะ
กระตุ้นในการเดินในน้ำ hydrotherapy เพื่อสร้างกล้ามเนื้อด้วย เพราะว่ากล้ามเนื้อหลักๆที่ต้นขาเนี่ยชื่อ quadriceps เนี่ยจะช่วยพยุงข้อขาเอาไว้
ครับ
อา
นะครับคนไข้บางคนเนี่ยขยันทำเองที่บ้านได้ก็ทำ
อืม
ถ้าเกิดบางทีเนี่ยเราไม่มีกำลังการออกกำลังกายต้องใส่กำลังใจนะครับ
ครับ ครับ
หลายคนตั้งใจออกกำลังกายแป๊บหนึ่งเนี่ยสองสามวันหยุดแล้ว
ครับ วันที่คนออกกำลังกายมากที่สุดคือวันพรุ่งนี้ฮะ
ใช่
<laughs> ครับ
ค่ะ
อ่าแล้วพี่ปอพอหลังจากเข้ารับการปรึกษาแล้วเราเริ่มนานไหมฮะว่าเรากว่าจะเห็นผลความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
ทุกวันนี้ก็ยังก็ยังต้องไปใช้ที่คลินิกอยู่ค่ะอย่าง
ค่ะ
อืม
อย่างเดินพาราบำบัดเนี่ย
ครับ
เราก็สักประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละครั้ง
อืม
หรือว่าเท่าที่เรามีเวลาฝังเข็มก็อาทิตย์ละครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะเห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกายเราเองยังไงบ้างคะ
อืม
ก็เห็นค่ะมันก็มันก็ดีขึ้นเราก็ยังยังเที่ยวได้สนุกไม่พูดถึงช่วงโควิดนะคะ
ในช่วงการรักษา อ่า ค่ะอ่ะเข้าใจเข้าใจพี่ปอ
ก็ยังเที่ยวได้ก็ยังทำกิจกรรมส่วนตัวได้ปกติแล้วก็รู้สึกไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องที่เรากังวลมากก็คือลดลงค่ะลดลง
ค่ะ อ่า ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้พิเศษจริงๆสำหรับรายการ The People Show ของเรานะคะเราอยากที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรง
ครับ
อยากที่จะให้ไปปรึกษาขอคำแนะนำเรื่องข้อเข่าเสื่อมก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการการรักษาด้วยซ้ำนั่นคือการป้องกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีหมายเลขโทรศัพท์นะคะสำหรับการโทรเข้าไปขอคำแนะนำรวมถึง
ครับ
สิบ สายแรกที่โทรเข้ามาในรายการของเราวันนี้นะคะ รับฟรีเรื่องของทาราบำบัดให้ลองเข้าไปใช้บริการกันได้เลย
ครับ
มูลค่าของทาราบำบัดเนี่ยอยู่ที่ครั้งละ สองพันห้าร้อย บาท วันนี้สำหรับคุณผู้ชมรายการ
อ่า
The People Show สิบ สายแรกที่โทรเข้ามานะคะทางเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ไปใช้บริการกันได้ฟรีๆเลย
ครับ
อาจจะแถมกติกามาสักนิดนึงว่าขอให้โทรมาภายในวันนี้เท่านั้นวันที่รายการของเราออกอากาศตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไป
ครับ ภายในวันนี้ ครับ
นะคะ ตลอดวันนี้
สิบสายแรกน่าจะแป๊บเดียวฮะเผลอๆสิบนาทีน่าจะหมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกำลังดูอยู่แล้วรู้สึกว่าตัวเองมีอาการแบบนี้มั่นใจหรือไม่มั่นใจใช่หรือไม่ใช่ลองโทรศัพท์เข้ามาปรึกษาก่อนรับคำแนะนำปรึกษาก่อนก็ได้ซึ่งถ้าเกิดคุณหมอมองแล้วว่ามีความจำเป็นจริงๆค่อยเข้ามาสู่กระบวนการในการปรึกษาแบบตัวต่อตัวกันอีกครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อ่าและถ้าเกิดว่าใครเข้าเคสที่แบบว่าเกี่ยวข้องต้องใช้ทาราบำบัดเดี๋ยวคุณหมอพิจารณาส่งไปให้รักษาฟรี
อย่างการทำ อืม
สิบ เคสแรกที่โทรเข้ามานะคะ
ใช่ สิบสายแรกที่โทรเข้ามานะฮะอ่า
อ่ะ คุยกันต่อค่ะ เมื่อสักครู่ถามพี่ปอถึงความเปลี่ยนแปลงผลการรักษา ทีนี้ต้องแอบถามนิดนึงว่า แล้วทำไมพี่ปอถึงตัดสินใจใช้วิธีการรักษาแบบบูรณาการ ทำไมถึงไม่เลือกวิธีการผ่าตัดคะ
เออพี่ยังไม่ถึงขั้นจะต้องผ่าตัดหนึ่งเลยนะคะ
อืม
อืม
สองแค่ถ้าถ้าเรารู้ก่อนล่วงหน้าหรือเราป้องกันก่อนล่วงหน้ามันย่อมดีกว่าการแก้ไขแหละพี่ว่า
อ่าจริงค่ะ
ค่าใช้จ่ายก็ต้องต่างกันขณะเดียวกันการดำรงชีวิตเราอยู่ทุกวันนี้มันก็น่าจะ
ครับ
มันก็น่าจะ complete อ่ะคือมันทำทุกอย่างในเวลาเดียวกันได้ไม่ใช่ป่วยแล้วก็ไปรักษาแล้วก็ทำงานไม่ได้เที่ยวไม่ได้ทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็คงคนคนละเรื่อง
อืม ครับ
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า เออพอพอเริ่มรู้จักเครื่องคือพี่พี่เคยเห็นแต่ที่เมืองนอกพูดง่ายๆในบ้านเรายังไม่มีก็เลยคิดว่า
ครับ
ค่ะ
อุ้ยทำไมบ้านเรามีทำไมทันสมัยจังเลยเราก็เลยมาลองดู
อืม
ค่ะรู้สึก happy ค่ะ
ครับเดี๋ยวให้คุณหมอย้ำหน่อยครับว่าความสำคัญของการป้องกันก่อนที่จะเกิดอาการจนอาการหนักมากจนถึงแบบขั้นต้องไปผ่าตัดหรือขั้นต้องรักษาแบบใช้ระยะเวลาในการรักษานานหรือว่ายากมันมีความสำคัญยังไงบ้างฮะ
ครับการป้องกันย่อมดีกว่าอยู่แล้วพี่บอลนี่เป็นตัวอย่างที่ดีครับเริ่มมีอาการก็ก็แก้ๆเนี่ยรีบมาปรึกษาก่อนพอปรึกษาถึงเริ่มรู้เพราะจริงๆแล้วคนไทยส่วนใหญ่จะไม่มานะครับ
อืม
ใช่
ส่วนใหญ่รอปวดมากๆก่อนค่อยมาปวด
หนักก่อนถึงจะมา
เอาไว้ก่อนเอาไว้
มากๆก่อนนะครับ
อืม
ก่อนก็
งั้นวันนี้เนี่ยมีวิธีการ
ค่ะ
test ให้ผู้ชมทางบ้านนะครับ ว่า test ตัวเองเป็นหนักแล้วหรือยังนะครับ
ครับ
อันนี้ผมเรียกว่าเป็น clinical staging หรือการวัดระยะทางคลินิกทางอาการผู้ป่วยนะครับ
ครับ ทำยังไงบ้างครับ
วิธีการให้ยืนตรงๆนะครับ
อา
ค่ะ
คนไข้ยืนตรงๆนะครับถ้าเกิดคนไข้อายุมากแล้วเนี่ยจะโซเซเนี่ยให้เกาะข้างๆไว้ก่อน
ครับ
เกาะ ลูกหลานไว้ก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้ล้มนะครับ
ครับ
ยืนตรงๆเพราะเราต้องการ test ที่เข่านะครับ แล้วก็ย่อเข่าปกติแล้วเนี่ยนึกถึงหลวงพ่อคูณใช่ไหม
ครับ
หลวงพ่อคูณนั่งย่อไปอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมครับจำได้ใช่ไหมครับหลวงพ่อคูณรุ่นนี้น่าจะทันกันนะ
อา ครับ ทัน <chuckles>
ปรากฏว่าคนหลวงพ่อคูณอายุมากแล้วก็ยังทำได้นะครับนั่นคือปกติของทุกคนต้องเป็นแบบนั้นนะครับไม่ใช่ว่าอายุมากทำไม่ได้ไม่ใช่ครับถ้าอายุมากก็ยังต้องทำได้ถึงอันนี้คือปกติ
ครับ อืม ครับ
นี่ลอง test ทีละระยะถ้าเกิดย่อเข่ามาเนี่ยก็ยี่สิบองศาไม่ได้แล้วนี่แสดงว่าระยะสี่แล้วล่ะ
อื
อืม
ม
ระยะสี่แล้วแต่เราต้องต้องได้ลึกเลยนะ
ค่ะ
ครับ
สี่แล้ว test มาถ้ายังทำได้อยู่ย่อลงไปถึงเก้าสิบองศาก็ต้องทำได้ถ้าไม่ได้
ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ไม่ได้ระยะนี้คือระยะสาม
อา
คุณเข่าเสื่อมระยะสามแล้ว
อืม ครับ
นะครับถ้าคุณยังฝืนลงลงไปเรื่อยๆพยายามอย่าลืมเกาะหลานไว้นะครับ
ครับ <chuckles>
อา
ย่อลงไปเกินเก้าสิบเกินเก้าสิบยังทำได้แต่ได้สุดแค่นี้ก็คือระยะสอง
อืม
ถ้าเกิดต้องย่อเยอะๆอย่างเงี้ยครับถึงจะปวดก็คือระยะหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
เพิ่งเพิ่งเริ่มปวดตอนย่อเยอะๆ
อา อันนี้คือ
ครับ
อืม
การประเมินตัวเอง
ประเมินโดยโดยอาการตัวเองเรียกว่า clinical staging
ครับ
ค่ะระยะไหนที่ควรไปพบคุณหมอ
นะครับ จริงๆตั้งแต่ระยะหนึ่งเลยครับ
ค่ะ
คือคนส่วนใหญ่จะเริ่มเริ่มแต่ตื่นเช้ามาก็ก็แก๊กๆเนี่ย
ห้า
อา
เริ่มมันฝืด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 เข่าเนี่ยนะครับ
สิบกว่าก็เริ่มจะ อืม
อืม
โดยสถิติแล้วเนี่ยคนไทยประมาณ ห้าสิบ หกสิบ อายุนะฮะ ห้าสิบ หกสิบ จะเริ่มมีเข่าเสื่อมประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าอายุถึง
อืม
แปดสิบเนี่ยโดยทั่วไปจะมีเข่าเสื่อมเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ บางคนก็บอกว่า อ้าว ก็ยังไม่ป่วยแล้วจะไปรับ รับคำปรึกษา รับการรักษาทำไม เดี๋ยวให้คุณหมอฉายภาพให้เห็นหน่อยว่า การที่เข้าไปปรึกษาตั้งแต่แรก ๆ แบบอาการยังไม่หนัก หรือว่าแบบยังไม่เป็นอะไรด้วยซ้ำไป กับรอจนระดับ สี่ ระดับ ห้า เนี่ย มันมีความ หนึ่งเลยความยากง่ายในการรักษา สองค่าใช้จ่ายในการรักษา
ครับ
มีความแตกต่างกันแน่นอน
ครับ คือการฟื้นตัวเนี่ยจริงๆแล้วสิ่งที่หมอให้คือหมอให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคน
ค่ะ
ศูนย์โปรแกรมมีเรื่องเซลล์บำบัดเรื่องของการฝังเข็มเรื่องของการฉีดวิตามินเรื่องของการให้กินวิตามินบำบัดให้ผมหมอให้แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคน
อา
ครับ
แต่คุณตอบสนองร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าไม่รู้แล้วแต่คน
อืม
ถ้าคนไข้มาระยะสี่แล้วเนี่ยเรียกว่าหินปูนก็เกาะที่เข่าหมดแล้วเข่าจะหลุดจากกันเนี่ยค่อนข้างยาก
ครับ
แต่ก็มีมีบางรายระยะสี่แล้วทำก็ทำได้นะครับเขาตอบสนองดีเพราะเขา
อืม
อืม
มีวินัยการออกกำลังกายด้วยก
ครับ
ินวิตามินด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม
ขึ้นอยู่วินัยคนไข้แต่แน่นอนที่เกิดเป็นระยะสี่แล้วมันติดกันแล้วเนี่ยความยากในการฟื้นตัวค่อนข้างน้อย
ครับ
อืม
โดยธรรมชาตินะครับ
อา
ถ้ามาระยะเริ่มต้นอย่างอย่างพี่ปอนเนี่ยมาน่าจะเอ็นเริ่มสึกสึกเล็กๆน้อยๆนะครับ
ค่ะ
การฟื้นตัวในเข่ายังสึกไม่มาก
อา
ก็ฟื้นตัวได้ง่าย
ครับ
นะครับ
ค่ะ
และบางคนเนี่ยส่วนใหญ่เราใช้เวลาขอเวลาฟื้นตัวดูอักสามเดือนบางคนสามเดือนเสร็จฟื้นเต็มที่ก็จบ
ครับ
ค่ะ
บางคนไม่จบอย่างคุณป้าคุณป้าคนที่ในรูปเมื่อสักครู่อายุประมาณแปดสิบสามปี
ค่ะ
ท่านรู้สึกท่านเป็นทหารนะฮะนายพลนะครับนายพลหญิงนะครับเนี่ย
ครับ
อา
อืม
ท่านอยากทำต่อท่านก็ขอซื้อเฉพาะคอร์ส
ธารา
ตัว
ทา
บำบัด
ธาราบำบัดอ่า
บำบัดอย่างเดียวนะครับ
หลายคนบอกว่าสนใจอยากให้เราเนี่ยขึ้นเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งตอนนี้เบอร์ขึ้นอยู่ขออีกรอบได้ไหมฮะทีมงานนะขอขึ้นหน่อยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านด้วยนะครับเผื่อบางท่านอาจจะไม่ได้ดูนะครับหมายเลข
ค่ะ
ศูนย์ สอง หก หก สอง สาม สี่ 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 นะครับแล้วก็อยากให้เน้นเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับที่หมายเลข ศูนย์ หก สอง แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด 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 นะครับ ศูนย์ หก สอง แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด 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 เดี๋ยวพี่ปอแชร์ประสบการณ์ช่วงท้ายนิดหนึ่งดีกว่าครับว่าหลังจากพอเราเริ่มเข้าสู่กระบวนการดูแลรับคำปรึกษาภายใต้การดูแลของแพทย์แล้วมันดีขึ้นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็หนึ่งความกังวลเนี่ยเราน้อยลงมากอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็วินัยในการออกกำลังกายเราก็จะดีขึ้น
ครับ
อย่างทุกวันนี้พี่พี่เป็นคนหลังๆเนี่ยขี้เกียจออกกำลังกายมากที่ทำได้ก็เราก็เดินอย่างน้อยที่สุดที่จะทำได้ก็คือ
ครับ
หนึ่งถึงสอง กิโลในตอนเช้า
ค่ะ
อืม
เท่าที่ทำได้
ครับ
แล้วก็โยคะพยายามโยคะเพื่อ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อให้มันให้มันให้มันเขาเรียกว่าอะไรมี
อืม
stretching ได้ตลอดในใน
ค่ะ
อืม
ในทุกๆวันนะคะ
ครับพอเราดูแลปรึกษาแพทย์แล้วเราก็กล้าที่จะออกกำลังกายแล้วก็ดูแลตัวเองเป็นมากขึ้น
ค่ะ แต่ก็ไม่ไม่ไม่ออกกำลังกายหนักนะคะคือบางคนเขาจะวิ่งหกกิโลเจ็ดกิโลพี่ไม่หมายพี่เดินแค่นี้เพื่อที่จะ
ครับ อืม
save ร่างกายเราค่ะ
ครับ
ครับอ่าช่วงท้ายยังสามารถโทรศัพท์มาได้นะฮะสิบสายนะครับเดี๋ยวให้คุณหมอทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งครับว่าอยากให้คุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่ถ้าเกิดเขาแบบยังกล้าๆกลัวๆจะเข้ามาปรึกษาหรือไม่ปรึกษาดีการเข้ามาปรึกษาจะดีกับเขายังไง
ดีกว่าครับเพราะว่าเมื่อเป็นแล้วเนี่ยรีบรักษาผมสรุปง่ายๆคือถ้าเข่าเสื่อมแล้วเนี่ยถ้าไม่อยากผ่าตัดก็ให้รีบมา
ค่ะ
ครับ
ถ้าอยากผ่าตัดก็รีบไป
อ่า
ครับ
อืม
ครับผมเอาละฮะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ
ง่ายๆ
ช่วงนี้
หมดเวลาค่ะสำหรับรายการ
แค่นี้ครับ
The People Show วันนี้นะคะ วันนี้กลับขอบพระคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านมากเลยที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์กันนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับช่วงนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ